ใจนะคะ ตอนนี้ไปรอฉันตรงนู้นก่อน พวกคุณมาจากไหนเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ฉัน Kethy and George และวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศการเคาท์ดาวน์นะคะ โอเค ฉันรู้ ชาวพื้นเมืองออกมาต้อนรับเราอย่างอบอุ่นนะคะ เดินย้อนมาทางภาคเหนืออีก 400 ไมล์ แน่นอนว่าเมื่อคุณเลื่อน Facebook ไปตอนนี้คุณจะเจอผู้คนกำลังเคาท์ดาวน์กันอย่างเข้มข้น หลายๆ คนก็กำลัง <laughs> รีวิวชีวิตของตัวเองใน 2020 ที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไร อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะข้ามพ้นไปสู่ปี 2021 ด้วยกันแล้วนะคะ จอร์จคะ ฉันฝากกุญแจหน่อย นี่เป็นกุญแจเครื่องบินส่วนตัวของเราค่ะ บรรยากาศเคาท์ดาวน์วันนี้ ฉันและจอร์จจะพาทุกคนมาดูสภาพความอุดมสมบูรณ์ของป่าอเมซอน และในพื้นที่แห่งนี้มี Catnail fruit เป็นผลไม้ที่น่าสนใจที่ได้รับความนิยมอย่างมาก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ ฉันออกมาทาน Catnail fruit ค่ะ เอาละ ไปทานด้วยกันเลย วันนี้ฉันได้รับเกียรติจากผู้นำของเราอีกหนึ่งท่าน สวัสดีค่ะ คุณมาธา เชิญตรงนี้ค่ะ คุณมาธานะคะ เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณโจกโหลกฟ้านี้ เธอจะพาเราไปทาน Catnail fruit กันค่ะ เชิญเลยค่ะ โอ้ สวัสดี นี่เป็นสุนัขจิ้งจอกของคุณหรือเปล่าคะ ฝูงไฮยีน่าดุร้ายไหม คงไม่ ตามเรามากันเลยนะคะ ถ้าคุณเดินมาที่ป่าแห่งนี้และคุณใส่กางเกงขาสั้นแน่นอนเมื่อออกไปคุณอาจจะสามารถเล่นกระดานหมากรุกบริเวณโคนขาของคุณได้เลยทีเดียว เอาล่ะ โอ้โอ ดูนี่คือผลไม้หากินยากที่สุดค่ะ มันคือ Catnail fruit Catnail fruit นะคะ อย่างที่ฉันบอกไปเมื่อวานนี้มีพายุที่โหมกระหน่ำเข้ามา และมันหล่นลงมาแล้ว หลังจากที่ people ได้ทำการเก็บธัญพืชหลังฤดูเก็บเกี่ยว พวกเขาจะเกิดขึ้นและตั้งอยู่ดับไป ถ้าคุณไม่รีบมา <coughs> มันก็จะแห้งแก๊กแซกแบบนี้นะคะ อันนี้ทานไม่ได้ ไม่ผ่าน QC คุณช่วยเลือกลูกที่อุดมสมบูรณ์เต็มที่ให้ฉันได้ไหมคะ ตรงนู้นได้ไหมคะ นี่คือ Catnail fruit เป็นๆ เลยค่ะ คุณสามารถซูมเข้าไป ใช่ จอช นั่นละ คุณระวังฝูงไฮยีน่าด้วยนะคะ ใช่ ใช่ โอ้ นั่น นั่น Catnail fruit เต็มเลยค่ะ บางครั้งถ้าอยู่ในฤดูที่อุดมสมบูรณ์มากๆ ที่นี่จะมี Bent fruit ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มี Bent fruit แล้วใช่ไหมคะ ส่งท้ายปีเก่ากันด้วยการทานผลไม้เริ่มต้น ดูแลสุขภาพกันนะคะ ฉันอยากจะกินลูกนี้มากเลย ฉันยื้อไม่ถึงเลยค่ะ คุณมาท่า คุณมาท่าจ่องลงมาให้เรานะคะอ๋อระวังค่ะ อ๋อ เสียดายมากที่พวกเรามาไม่ทันนะคะ หลังฤดูเก็บเกี่ยวเราต้องรีบมา เพราะว่าไม่งั้นมันจะแห้งแก๊กแซกแบบนี้ อันนี้ก็ผลก็แห้งไปนะคะ อ๋อ น่าเสียดายมาก ฉันยังไม่ได้ทานสักลูกเลยค่ะ มีตรงอื่นด้วยไหมคะคุณมาท่า มีตรงไหนคะอ๋อ ระวังหว่างขาด้วยนะคะ ที่นี่ประกอบไปด้วยหินดินดานและหินทรายจำนวนมาก คุณจะต้องเดินทางด้วยความระมัดระวัง และแน่นอนว่าฉันกับคุณมาท่า เราจะพยายามเสี่ยงตาน้อย ตรงนู้นใช่ไหมคะคุณมาท่า ฝูงไฮยีน่านำเราไปค่ะ ฉันรู้สึกเสียดายมากเลยที่เรามาไม่ทันเลยค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่คือต้นที่ ถึงแก่อนิจกรรมแล้วเรียบร้อย ถ้ามันอยู่สูงคุณก็จ่องลงมานะคะ คุณเห็นไหม หมดเลยใช่ไหมต้นนี้ใช่หรือเปล่าคะ มันไม่ใช่ผลไม้ธรรมดา มันก็จะหากินยากมาก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเดินทางมากับเรา โอ้นี่ไง มืออย่าไปซูนนะคะ พอซูนปุ๊บมัน <laughs> ระวังค่ะคุณมาท่า ผู้เกี่ยวข้อง ถ้าไปทางอิตาลีคุณจะรู้ว่าเห็ดทรัฟเฟิลนั้นมีค่าดั่งทองและหายากมากคุณจะต้องใช้สุนัขดมกลิ่นที่ มีจมูก ค่อนข้างไว ที่นี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์ได้มากๆเลยนะคะ โอ้พระเจ้า คุณดูนี่สิเต็มต้นเลยค่ะ นี่คือผล Catnail fruit ทำไมมันแห้งขนาดนี้อ่ะ ปกติมันจะมีความหวานอมเปรี้ยวเหมือน ผลเบอร์รี่ โอ้ ให้ตายเถอะ มีความหวานนิดหน่อยค่ะ อือหือ อืม Oh, Happy New Year's to everyone.
ทานไม่ได้เลยค่ะ ทำไมเราไม่รู้ earlier เนี่ย อ๋อฉันเจอแล้ว ฉันเจอผลที่เราสามารถทานได้ แบบรสชาติหอมหวานนี่ค่ะ ซูมให้เห็นตรงๆ อร่อยมาก ถ้าให้เลือกระหว่างเห็ดทรัฟเฟิลและ Catnail fruit ฉันเลือก Catnail fruit ค่ะ เราต้องเลือกตรงบริเวณที่ใบมันกำลังเขียวอยู่ คุณมาท่าคะ คุณลองชิมหน่วยนี้ดูไหมคะ หนามเกี่ยวตาใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นี่ของคุณค่ะ ลองชิมดูนะคะ
มันแห้งเนาะ
มันพอได้อยู่นะ
มันกินได้อยู่
ฉันไม่อยากพูดถึงปี 2020 ที่ผ่านมา เพราะว่ามันอุกอ่างเอ้ามากใช่ไหมคะ เราจะต้องมีกำลังใจในการอยู่ต่อ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันค่ะ เรากิน Catnail fruit กันต่อดีกว่า เขาใส่ยาเบียร์ไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกค่ะ
ไม่เบียร์ใช่ไหมคะ แถวนี้มีเบนซ์ไหมคะ บางลูกก็มีความชุ่มชื่น บางลูกก็แข็งแกกแสกนะคะ ฉันก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่เราโตมาแล้ว มันอร่อยตรงไหน แต่ช่วงเป็นเด็กฉันบอกเลยว่ามันอร่อยมากๆ ตรงนั้นยังเขียวชอุ่มอยู่ตรงนู้นค่ะ คุณจะต้องตาดีเติบคุณถึงจะได้กิน โอ้พระเจ้า ทำไมคุณไม่เอาน้ำมาหดไว้เลยคะ
มันเล่นจ้า
นี่ค่ะ นี่คือ Catnail fruit เรากินกันเยอะๆเนี่ยเราจะไม่ตายทิ้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ คุณช่วย confirm ฉันหน่อย
ไม่ตายค่ะ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยสารเคมีมันค่อนข้างน้อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีรถยนต์แล้วก็มีการขนสารเคมีเข้ามาเยอะ ฉันรู้ว่าพวกคุณกำลังวางตะเกียบหมูกระทะแล้วก็ดูฉันกิน Catnail fruit อยู่ฉันรู้ว่าพวกคุณอยากกิน เมื่อคุณกลับออกจากป่านี้ไปคุณจะได้บาท2บาท3บาทนะคะ คุณโอเคไหมคะคุณมาท่า
โอเคค่ะ
เรากินสักหน่อยแล้วเราก็จะพอแล้วล่ะค่ะเพราะว่า อากาศเริ่มหนาวมากที่นี่ไม่เหมาะกับการดำรงชีวิตอยู่ ฉันรู้ว่าคุณกำลังอืดน้ำลายอึก นั่งงงในดง Catnail fruit ค่ะ ต้นนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์มาก ถ้าเรามาทันก่อนที่เราพวกเขาจะเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่ เราน่าจะได้กินOh my god Oh my god โอ้เกาะดากใช่ไหมคะ ฉันไม่อยากนึกว่าถ้าเรามาทันต้นนี้ก่อนฤดูเก็บเกี่ยวมันจะเยอะมากมายขนาดไหน คุณดูสิคะ โอ้จอชคุณไหวไหม Catnail fruit spin เก็บเขาโอ้คุณมาถ้าคุณระวังมันดีดใส่ตาคุณนะคะ ถ้าคุณเดินไม่ระวังมันก็จะจ่องเสื้อคุณแบบนี้นะคะคุณมาท่าโอ้ยได้นะคุณเป็นอะไรบ้างไหมคะ
ไม่เป็น
โอ้ เขาทำอะไรทรงผมของคุณมาท่าน่ะวันนี้ฉันจะไปรำแก้บนนะ บางลูกก็มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว มันเป็นผลไม้ที่เหมือนกระดิ่งของสวรรค์ค่ะ ลูกพรุนก็ลูกพรุนค่ะ โอ้เฮ้ย Hi Happy New Year ค่ะ โอเคฉันจะรีบกลับไป โอเคค่ะ พอดีฉันกำลังหา Catnail fruit ทานอยู่เดี๋ยวเจอกันนะคะ บายค่ะ เชิญค่ะ คุณมาท่าระวังนะคะ คุณระวังฝูงไฮยีน่าด้วย Hi Hello ฉันยิงกระสุนใส่พวกเขาเลยค่ะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวจะมืดก่อนฉันต้องกลับไปเตรียมตัวที่จะปาร์ตี้คืนนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูถ้าอยากจะทานCatnail fruit คุณต้อง ปลีกวิเวกและเดินเข้าป่าซะเพราะมันไม่มีในเมืองและมันต้องเป็นป่าลึกแถบตีนภู เราต้องขับรถออกไปจากที่นี่แล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ เสียดายสำหรับคนที่ไม่ได้กินด้วยนะคะ ฉันเสียดายสำหรับพวกคุณมากๆ ฉันอยากเก็บไปขายมาก แต่ว่ามันคงจะไม่พอต่อ demand ของตลาดโลก ซึ่งถ้าฉันเก็บไปแล้วมันไม่คู่แข่งกันเนี่ย มันจะเกิดปัญหา demand และ supply ตามมานะคะ กินเผื่อด้วยนะคะ อย่าไปเครียดกับชีวิตที่ผ่านมามากๆค่ะ ให้ฉันเครียดคนเดียวก็พอแล้ว ไม่ใช่เครียดว่าพรุ่งนี้เราจะกินอะไรนะคะ แต่เครียดแค่ว่า เราจะกินให้น้อยยังไงเท่านั้นเองอะให้ตายเถอะ ฉันจะกลับบ้านไปกินส้มหมูแล้วค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณธรรมชาติที่มอบ Catnail fruit มาให้เรา อะไร Catnail อะไรคือ Catnail fruit หลายๆ คนยังไม่เข้าใจ คุณช่วยหักหง่ามาสักหง่าสองหง่าได้ไหมคะโอ้หักไม่ได้สิมันก็จะ โอ้ใช่ อันนี้คือต้นอะไรคะทันหรือว่าเบนส์คะ ใช่ไอ้ต้นเนี้ยค่ะ ต้นทันส์เหรอคะ
ไม่ใช่
อันนี้คือเล็บเบล
แต่ไม่มีลูก
อ๋อ อันนี้ก็คือ Catnail fruit ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่า เขาไม่ pregnant นะคะ She's not pregnant เขาไม่มีลูกค่ะ มีแต่ใบใช่ไหมคะ หนามของเธออันตรายมากแม้ว่ามันจะกระจุมกระจิ๋มก็ตาม แต่ว่า ฉันคิดว่าคุณมาท่าน่าจะหักหง่ามันไม่ได้ เพราะว่าหล่นหมด แทบจะซูนไม่ได้เลยฤดูนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง upset มากในการมาหาทาน Catnail fruit ในช่วงนี้ เพราะว่าแค่คุณซูนเบาๆเพราะเขาจะหล่นโคบโคบลงจากต้น และใช่ มันไม่ใช่ฤดูนี้ พวกคุณจะต้องมาทันทีหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่เก็บนะคะ ฉันอยากจะลองทานทันส์ดูนะคะ เบนส์ก็ไม่มีเหรอคะ
ไม่มี
จริงๆเบนส์เนี่ยมันจะเม็ดใหญ่กว่า Catnail fruit แต่ว่าเบนส์เนี่ยหนามมันจะยาวกว่า แล้วรสชาติมันจะหวานกว่านะคะ ถ้าคุณไม่มีบุญจริงๆ คุณจะไม่ได้ทานเบนส์แต่ว่าช่วงนี้ทันส์ก็มีให้เห็นตามถนนทั่วไป คุณสามารถทานได้โดยเฉพาะทันสามรสเนี่ยนะคะอ่าฮะ คุณนันจง คุณนันจงโทรเข้ามาหาฉันนะคะ คุณนันจงอย่าเพิ่งนะคะ ฉันยังไม่สามารถรับสายได้ตอนนี้Happy New Year นะคะทุกคน ขอให้มีความสุขกับปีใหม่ ถึงจะไม่ได้สุขมากก็ไม่ต้องสุขมายค่ะ อ่ะงงไปอีกนะคะ ไม่ต้องสุขไม่ต้องทุกข์ค่ะ อยู่แบบดิบๆแบบนี้แหละ ปล่อยให้เวลานำพาเราไปและทุกอย่างจะดีเอง ฉันคิดว่านะคะ อ่ะ เครื่องค้างแล้วค่ะหลังจากที่คุณนันจงโทรเข้ามา Happy New Year นะคะทุกคน เราจะนับถอยหลังไปพร้อมกันค่ะ 10 9ถอยหลังสิคะคุณมาท่า 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year แล้วเจอกันปีหน้าค่ะ Happy New Year ค่ะคุณมาท่า ขอบคุณมากสำหรับ Catnail fruit ค่ะ เมือบ้านกันเถอะ ไปนึ่งข้าวต่อ